ครับเขตเศรษฐกิจของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับยังคงถูกน้ำหลากเข้าท่วมอยู่นะครับแม้ว่าบางจุดมีแนวโน้มดีขึ้นจากการสูบน้ำออกแต่ว่าส่วนใหญ่ยังคงได้รับผลกระทบอยู่ครับ สถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ขณะนี้นะครับมีแนวโน้มดีขึ้นปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าสักที่ไหลผ่านเขตเทศบาลเมืองหล่มสักมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องแต่อย่างไรก็ตามนะครับระดับน้ำยังคงสูงทำให้น้ำยังไหลเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอหล่มสักผ่านจุดเปราะบางต่างๆและแผ่กระจายเป็นวงกว้างแต่ระดับน้ำไม่ได้สูงมากนักนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรทำให้ร้านค้าบางแห่งยังคงเปิดให้บริการตามปกติ ขณะที่โรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักได้หยุดทำการเรียนการสอนไปก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าครั้งนี้ถูกน้ำท่วมเป็นครั้งที่หกนะครับแม้ว่าระดับน้ำจะไม่สูงมากจะไม่เท่ากับครั้งแรกนะครับอย่างนั้นก็ยังคงได้รับความเดือดร้อนอยู่เนื่องจากว่าการใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากครับ
เฉพาะเฉพาะบริเวณในเขตเทศบาลนะสี่ห้ารอบ รอบนอกอีกประมาณสองสามรอบ รวมเป็นเจ็ดแปดรอบแล้วครับ ถือว่าหนักแต่ว่ามันมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย ครับ แต่ว่ารอบรอบรอบที่แล้วรอบรอบแรกเลยของเดือนกันยาคือ ในเขตเศรษฐกิจนี่คือ ร้านของพังหมด ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยแบบเจออย่างนี้มาประมาณยี่สิบกว่าปี นะครับ ตั้งแต่อยู่มานี่ไม่เคยเจอ แต่รอบนี้คืออาจจะไม่เท่ากับรอบแรก แต่ก็ก็ถือว่าลำบากเหมือนกัน ครับ ก็ เข้าของเสียหายเหมือนเดิมนะครับ พวกของที่มันวางมันยกขึ้นไม่ได้อย่างตู้เสื้อผ้าพวกอะไรเงี้ย มันยกไม่ไหวแล้วก็ปล่อยแล้วก็พังอะไรเงี้ย แล้วก็ การสัญจรการเดินทางไม่สะดวก เพราะถ้ายิ่งเป็นเขตฝั่งนู้นนี่คือจะจะรถรถออกมานี่ยากเลย นะครับ อันนี้อันนี้ยังถือว่าสัญจรได้บ้าง แต่รอบแรกคือไม่ต้องไปไหน <laughs> อยู่ตรงนี้เลย
ขณะที่การช่วยเหลือประชาชนนะครับยังคงมีอย่างต่อเนื่องเช่นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับอาสากู้ภัยกกไซได้รับการแจ้งเหตุนะครับมีผู้ป่วยในพื้นที่บ้านตาลเดี่ยวตำบลตาลเดี่ยวต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนเพื่อออกจากพื้นที่เจ้าหน้าที่จึงเร่งเข้าพื้นที่นะครับโดยใช้รถสูงและเรือท้องแบนลุยน้ำลึกเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรเพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกมาอย่างทุลักทุเลครับโดยใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงฝ่ากระแสน้ำที่เชี่ยวไปจนถึงถนนสายหลักได้ครับก่อนนำส่งโรงพยาบาลหล่มสักอย่างปลอดภัย ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ระบุนะครับว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ทุกฝ่ายเข้าช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นตำบลวัดป่าและตำบลตาลเดี่ยวนะครับรวมถึงในเขตเศรษฐกิจโดยเฉพาะอาหารและน้ำดื่มนะครับห้ามขาดแคลนโดยเด็ดขาดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดครับ ครับและแม้ว่าขณะนี้นะครับสถานการณ์ในแม่น้ำป่าสักจะค่อยๆมีแนวโน้มดีขึ้นนะครับซึ่งลดลงชั่วโมงละ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะครับทำให้พื้นที่เขตเศรษฐกิจเองระดับน้ำยังคงทรงตัวอยู่นะครับเนื่องจากว่ามีมวลน้ำมาเป็นจำนวนมากครับชาวบ้านในพื้นที่เองก็ยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อยู่นะครับเนื่องจากว่าขณะนี้ระดับน้ำยังคงทรงตัวครับ